สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ฮาย อาภาพรควักเงินสดรัวๆจ้างแม่ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักร้องลูกทุ่งสาวที่มากความสามารถและถือว่าเป็นอีกคนที่กตัญญูอย่างมากซึ่งเมื่อไม่นานมานี้ทางเจ้าตัวก็ได้สร้างบ้านใหม่หลังใหญ่โตอย่างมากเพื่อที่จะให้เป็นของขวัญกับตัวเองเพราะอยากให้คุณแม่มีสุขภาพที่แข็งแรงอยู่เคียงข้างกันไปนานๆจึงทำให้นักร้องรุ่นใหญ่อย่างฮาย อาภาพรนครสวรรค์ต้องหาวิธีต่างๆเพื่อมาหลอกล่อไม่ให้คุณแม่ทานอาหารที่ไม่ดีต่อการมีผลกระทบของตัวเองที่อยากให้อยู่ด้วยกันไปยาวนานจึงต้องหาวิธีดูแลโดยเฉพาะเรื่องของอาหารการกินล่าสุดฮาย อาภาพรได้เผยวิดีโอขณะที่กำลังต่อรองกับคุณแม่เนื่องจากท่านอยากทานข้าวเหนียวมะม่วงแต่ตัวเธอเองไม่อยากให้ทานเพราะกลัวอาการจะขึ้นมาอีกจึงได้ใช้วิธีควักเงินสดที่มีอยู่ในกระเป๋าทั้งหมดให้เป็นค่าจ้างไม่ให้ทานแทนเท่านั้นยังไม่พอตลอดระยะเวลาที่พูดคุยกันนั้นสาวฮายยังทั้งกอดและหอมคุณแม่แบบรักมากแทบจะทุกวินาทีเลยทีเดียวงานนี้ทำเอาแฟนๆที่ได้ชมวิดีโอดังกล่าวต่างก็เข้ามากดไลค์ให้รัวๆทั้งยังขอชื่นชมในความน่ารักและความอบอุ่นที่แม่ลูกคู่นี้มีให้กันเพราะช่างเป็นโมเมนต์ที่เรียกรอยยิ้มบวกกับเป็นการเติมพลังใจได้ดีอีกวิดีโอหนึ่งก็ว่าได้ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ